วันนี้เรามาดูว่าความนิยาม ของคำว่าเวลาหน้าตาเป็นยังไง ตามหลักวิทยาศาสตร์ก่อนแล้วกันมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งได้พูดถึงเรื่องคำว่าเวลาไว้ ได้ชัดเจนมากและน่าสนใจมากนะครับคนนั้นก็คืออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นั่นเอง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นะครับเขาได้ให้คำนิยามของคำว่าเวลาไว้อย่างนี้ฮะ เวลาเป็นสิ่งเดียวกับอวกาศพูดง่ายๆเราอยู่ใน จักรวาลนี้ นะครับในจักรวาลนี้มีเวลาอยู่ทุกที่ทุกแห่ง ในจักรวาลเพราะฉะนั้นอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์จึงบอกว่าเวลาเป็นสิ่งเดียวกันกับอวกาศโดยเรียกว่ากาลอวกาศถ้าเราอยู่ในอวกาศอยู่ในดาวดวงใดก็แล้วแต่ เราอยู่ภายใต้กาลเวลาทั้งสิ้นโดยมีความเป็นจริงเวลานั้นมีความเป็นจริงอยู่พอๆกันกับมิติที่เราอยู่ในโลกนี้ก็คือกว้างคูณยาวคูณสูง พี่น้องหลายคนอาจจะไม่ชอบคณิตศาสตร์ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบคณิตศาสตร์แต่เราทุกคนอยู่ในมิติของกว้างคูณยาวคูณสูงพี่น้องมีความสูงพี่น้องมีน้ำหนักพี่น้องอยู่ในโลกสามมิติ และจริงๆแล้วเราอยู่ในโลกสี่มิติบวกเรื่องของเวลาเข้าไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเราทุกคนเนี่ยอยู่ในมิติ สี่มิติด้วยกันหนึ่ง กว้างคูณยาวคูณสูง และเวลาตอนนี้พี่น้องอยู่ที่ไหนครับอยู่คริสตจักรสตูล อยู่ชั้นสอง ถ้าเราบอกคนอื่นว่าเราอยู่ที่นี่ โดยที่เราไม่บอกเวลาเลย เวลาคนอื่นเข้ามาหาเราเขาจะหาเจอไหมครับ เขาจะหาไม่เจอ เพราะว่าเราอาจจะอยู่ที่อื่นก็ได้ ในเวลาไม่เหมือนกันพี่น้องอยู่ที่บ้านวันจันทร์เวลาสิบโมงเช้าบ้านพี่น้องอยู่ ซอยสิบเอ็ดสมมุตินะซอยสิบเอ็ดคนก็จะไปหาพี่น้องเจอเพราะว่าพี่น้องบอกเวลาที่ชัดเจน นี่คือเรื่องของเวลานี่คือเรื่องของมิติที่เราอยู่ในโลกนี้ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์บอกว่าเวลานั้นเป็นรูปธรรมจับต้องได้ ไม่ใช่นามธรรม เวลานั้นยืดหดได้ด้วย และเวลาไม่สมบูรณ์จะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าณจุดต่างๆของจักรวาลเวลานั้นไม่เท่ากันเลยสักที่เดียว ถ้าพี่น้องไปอยู่ในดาวอังคารเวลาจะไม่เหมือนกับโลกถ้าพี่น้องไปอยู่บนดวงจันทร์ เวลาก็จะไม่เหมือนกับโลกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลานั้นเป็นสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ คือแต่ละคน รู้สึกไม่เท่ากัน แต่ละที่ในจักรวาลรู้สึกไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นมิติแห่งกาลเวลาเป็นเนื้อเดียวกันกับมิติของอวกาศ ถ้าเราอยู่ในกาแล็กซี่ณจุดใดจุดหนึ่ง เรากำลังอยู่ในกาลเวลา นะครับ อวกาศมีจริงแค่ไหนเวลาก็มีจริงแค่นั้น ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมครับผมนึกถึงว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้สร้างจักรวาลนี้ขึ้นมา เป็นผู้สร้างกาแล็กซี่ ทั้งหมดขึ้นมา แล้วพระเจ้าอยู่นอกจักรวาลนี้ พระเจ้ามองดูจักรวาลนี้ซึ่งอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์แล้วพระเจ้าก็เห็นว่ามนุษย์ต้องการความช่วยเหลือพระเจ้าสร้างมนุษย์มาเพราะฉะนั้นเรารู้เลยว่ามนุษย์มีแค่ที่เดียวในในจักรวาลคือโลกนี้เท่านั้นพี่น้องหลายคนจำพระคัมภีร์ข้อนี้ได้ใช่ไหมครับ ยอห์นบทที่สามข้อสิบหกเพราะว่า พูดพร้อมกันดีไหมท่องพร้อมกันนะครับข้อนี้หนึ่ง สอง สามเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ วรรคแรกคืออะไรครับเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกแสดงว่า โลกนี้เท่านั้น ที่อยู่ในหัวใจของพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นเราดูตรงนี้เรารู้ได้เลยว่า พระเจ้าผู้ทรงอยู่เหนือกาลเวลาทรงถอดสภาพพระเจ้าออกถอดสภาพความเป็นพระเจ้าแล้วลงมาช่วยมนุษย์มาตายบนไม้กางเขนเพื่อมนุษย์ พระองค์ผู้อยู่เหนือกาลเวลาได้นำตัวเองมาอยู่ในกาลเวลานี่คือความอัศจรรย์ของพระเจ้าเนื่องจากว่าพระองค์จะต้องช่วยมนุษย์ซึ่งอยู่ในกาลเวลาพระองค์จะต้องเข้ามาเป็นมนุษย์เข้ามาในโลกนี้เข้ามาอยู่ในมิติแห่งกาลเวลาเพื่อจะช่วยคนเฮเมนไหมครับพี่น้องฮะ เพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูกันต่อนะครับ ความเร็วของการไหลของกาลเวลานั้นในแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน ลองดูภาพของอุณหภูมิครับพี่น้องเห็นภาพในสไลด์ใช่ไหม ในโลกเนี่ยอุณหภูมิแต่ละที่ก็ไม่เท่ากันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเรารู้ได้เลยว่าเวลาก็เช่นเดียวกัน ในแต่ละที่ของจักรวาลเวลาไม่เท่ากันเหมือนอุณหภูมินี่แหละครับบางที่ก็มีอากาศเย็นมากบางที่ก็มีอากาศร้อนมาก เวลาก็เช่นเดียวกันแต่ละที่ไม่เหมือนกัน โดยเวลาจะช้าจะเร็วมันขึ้นอยู่กับความสั่นไหว ความปั่นป่วนของอะตอมในพื้นที่นั้นๆพี่น้องครับพี่น้องเคยได้ยินสิ่งนี้ไหมฮะ เวลาเรามีความสุข เราจะรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก พี่น้องเคยรู้สึกไหมครับใครรู้สึกใครเคยรู้สึกบ้าง ชูมือขึ้นหน่อยครับเวลาเรามีความสุขเรารู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอะตอมในร่างกายของเรามันสั่นไหว แล้วมันเกิดความแปรปรวน ถ้าภาษาวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่า เอนโทรปีมันแปรปรวนทำให้เรารู้ว่า ช่วงเวลานั้นเรามีความสุข ตื่นเต้น และอะตอมในร่างกายของเราสั่นไหวแรงมากทำให้เรารู้สึกว่าเวลานั้นผ่านไปเร็วเหลือเกิน ต่างกับช่วงเวลาที่เราอยู่ในที่ที่มีความทุกข์จิตวิญญาณของเราจะรู้สึกห่อเหี่ยวเมื่อจิตวิญญาณของเรารู้สึกห่อเหี่ยวเราจะรู้สึกว่าเวลาผ่านไปช้าเหลือเกิน เพราะว่าอะตอมในร่างกายของเรา มันมีแต่ความห่อเหี่ยว เพราะฉะนั้นเวลาของนายกที่มีความสุขกับเวลาของนายขอที่มีแต่ความทุกข์เวลาของทั้งสองคนนี้ไม่เท่ากันดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าเวลานั้นเป็นสิ่งที่ไม่สมบูรณ์มันขึ้นอยู่กับแต่ละคน อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้บอกกับเราอีกว่าเวลานั้นยืดหดได้และช้าลงหรือเร็วขึ้นได้ขึ้นอยู่กับสนามโน้มถ่วงณจุดต่างๆของเอกภพซึ่งจะไม่แตะตรงนี้พูดให้ฟังเฉยๆ พี่น้องเห็นภาพนาฬิกาอะตอมใช่ไหมครับผมโชว์ไว้ให้เห็นแล้วนะนาฬิกาอะตอม เป็นนาฬิกาที่วัดเวลา ได้อย่างเที่ยงตรงมากๆเวลาของประเทศไทยเวลาของสตูลก็ต่างจากเวลาของเชียงใหม่มีความต่างกันเสี้ยวมิลลิวินาที พี่น้องทราบไหมครับว่านักวิทยาศาสตร์ได้นำนาฬิกาอะตอมไปวัดในที่ต่างๆของโลกและค้นพบเลยว่าโลกใบเดียวกันนี้เอง แต่สถานที่นั้นต่างกันเวลาก็ต่างกันด้วยเวลาเร็วและช้าไม่เท่ากันน่าแปลกมากผมว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ สนามแม่เหล็กโลก ก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าเวลามันต่างกันมากมากน้อยแค่ไหนแบบเสี้ยวมิลลิวินาทีทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีความต่างอะไรมากมายแต่นาฬิกาอะตอมนั้นสามารถวัดได้นะครับเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้กล่าวมานั้น นะทฤษฎีเกี่ยวข้องกับกาลเวลานั้นนักวิทยาศาสตร์คนอื่นในยุคหลังๆมานั้นก็ต่างมาพิสูจน์ทฤษฎีของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เกี่ยวข้องกับเวลาแล้วก็ค้นพบว่า อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์คิดถูกทุกอย่างเกี่ยวข้องกับกาลเวลา อัศจรรย์มากนะครับหลายๆคนบอกว่าโอ้คริสตจักรคริสตจักรไม่ได้สอนเรื่องกาลเวลาเลยเดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องกาลเวลา ในพระคัมภีร์ของเราเป็นสุดยอดของสุดยอดของตำราแห่งกาลเวลาของพระเจ้า เอเมนไหมครับ ฮาเลลูยาอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ก็เป็นคนที่รู้จักพระเจ้าด้วย เขาเป็นคนยิวที่โตมา กับความเชื่อในพระเจ้า พระเจ้าของเรานั้นเป็นผู้สร้างกาลเวลาที่ซับซ้อนอย่างมากขึ้นมานะครับส่วนมนุษย์ได้แค่อธิบายสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นเท่านั้น ถูกไหมฮะอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ถึงแม้ว่าเขาจะฉลาดมากเขาก็ไม่ได้เป็นคนสร้างกาลเวลาขึ้นมาพระเจ้าต่างหากที่เป็นคนสร้างแล้วเขาก็เป็นคนหาความรู้แล้วก็อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับกาลเวลาออกมาให้เราฟัง